คอมพิวเตอร์อาจมีความร้อนสูงเกินไป ส่งเสียงดัง และทำงานช้าลง เนื่องจากชิ้นส่วนภายในทำงานหนักมาก การปิดเครื่องช่วยลดโอกาสเหล่านี้ได้ คุณสามารถใช้โหมด Sleep ได้ด้วย แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์และแอปที่ทำงานอยู่กับมัน บริษัทไอทีบางแห่งมีคอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้ปิดเป็นเวลาหลายเดือน และมันก็ไม่เป็นไร แต่มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคอมพิวเตอร์ที่ทำงานไม่เคยพักเลย ปี 2356 นักโบราณคดีได้ค้นพบสิ่งที่น่าทึ่ง ผู้คนต่างเฝ้าดูสิ่งประดิษฐ์โบราณที่กำลังถูกขุดค้นผ่านเลนส์เทคโนโลยีโลกเสมือนจริง นักวิทยาศาสตร์สามารถค้นพบก้อนพลังงานที่อ่อนแออยู่ลึกลงไปใต้พื้นดิน ดูเหมือนว่าแหล่งที่ไม่รู้จักสร้างพลังงานจากอากาศ การขุดจึงเริ่มต้นขึ้น ในอีกไม่กี่ชั่วโมง นักโบราณคดีจะนำวัตถุลึกลับออกมาอย่างระมัดระวัง ในตอนแรกพวกเขาสังเกตเห็นจอแบนที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 21 ต่อมาพวกเขาพบเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ถูกปกคลุมด้วยชั้นหินหนา น่าแปลกที่ CPU ยังคงทำงานอยู่ในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ และมันยังคงทำงานมานานกว่า 330 ปี ปี 2021 คุณกำลังมองหางานกราฟิกดีไซเนอร์และต้องการซื้อคอมพิวเตอร์แรงๆ ที่ราคาไม่แรง คอมใหม่ๆ มีราคาแพงเกินไป โดยเฉพาะเครื่องที่มีวิดีโอการ์ดและแรมดีๆ คุณจึงตัดสินใจซื้อคอมพิวเตอร์มือสอง คุณลองดูโฆษณาออนไลน์ มีอุปกรณ์เจ๋งๆ ทันสมัย และราคาถูกวางขายอยู่ คุณมาถึงร้านขายของเก่า คุณสามารถเห็นเครื่องพิมพ์ดีด สมุดบันทึก และภาพวาดเก่าๆ ได้ที่หน้าต่าง คุณไม่เชื่อว่าคุณสามารถซื้อคอมพิวเตอร์ดีๆ สักเครื่องที่นี่ได้ คุณจึงดูสมุดสเก็ตภาพสวยๆ คุณได้รับการต้อนรับจากคนขาย ชายชราที่มีเครายาว เขายอมรับว่าเขารอคุณมานานมาก และเชิญคุณเข้าไปในห้องที่มีคอมพิวเตอร์ ในบรรดาม้วนกระดาษที่ดูโบราณ นาฬิกาลูกตุ้มเก่า และของโบราณอื่นๆ คุณสังเกตเห็นแสงเรืองแสง มันมาจากคอมพิวเตอร์ มันดูเหมือนว่าจะมีอายุนับพันปี แต่ก็ยังใช้งานได้ ผู้ขายเปิดตัวหนึ่งในเกมคอมพิวเตอร์ล่าสุดที่มีกราฟิกที่สวยงาม เกมทำงานได้โดยไม่กระตุก หรือมีข้อผิดพลาดใดๆ คุณเล่นมันไปสักพักแล้วก็ซื้อคอมพิวเตอร์ ชายชราเตือนคุณว่าคุณต้องดูแลและทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ เมื่อคุณกำลังจะออกจากร้าน ผู้ขายนั้นดูมีความสุขและโล่งใจ คุณกลับมาถึงบ้าน วางคอมพิวเตอร์ไว้ใต้โต๊ะ เชื่อมต่อหน้าจอ แป้นพิมพ์ และเมาส์ และสังเกตว่าคอมพิวเตอร์เปิดอยู่ มันแปลกเพราะคุณถอดปลั๊กและหอบมันไปทั่วเมือง แต่ไม่เป็นไร เพราะตอนนี้คุณสามารถเล่นมันและทำงานในโปรแกรมแก้ไขกราฟิกได้แล้ว คุณนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์จนถึงเช้า และพลอยหลับไปที่โต๊ะ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา คุณตื่นนอนด้วยอาการปวดหัว เสียงรบกวนและแสงสว่างของหน้าจอรบกวนการนอนหลับของคุณ คุณเข้านอนและเมื่อตื่นขึ้นมา คุณสังเกตเห็นว่าคอมพิวเตอร์ยังคงเปิดอยู่ หน้าจอสว่าง เกมหยุดชั่วคราว คอมพิวเตอร์ทำงานตลอดเวลา คุณเปิดเมนู Start และมองหาตัวเลือก Shutdown แต่หาไม่เจอ จากนั้นคุณเอื้อมมือไปที่ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อปิดเครื่อง แต่ดันไม่พบปุ่มปิดเครื่องเช่นกัน คุณไม่อยากดึงมันออกจากซ็อกเก็ตเพราะอาจรบกวนความเสถียรการทำงานของระบบปฏิบัติการได้ ในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมาคอมพิวเตอร์ของคุณก็ไม่ได้ปิดเลย จากนั้นมันก็เริ่มส่งเสียงเบาๆ คุณเข้าใจได้ว่านี่เป็นสัญญาณที่คุณต้องทำความสะอาดชิ้นส่วนภายในทั้งหมดแล้ว ความร้อนแผ่ออกมาจากมัน และพัดลมระบายความร้อนกำลังหมุนอยู่ภายใน คุณคัดลอกข้อมูลทั้งหมดจากคอมพิวเตอร์ไปยังฮาร์ดไดรฟ์และดึงคอมพิวเตอร์ออกจากซ็อกเก็ต มันแปลกแต่ก็ยังทำงานอยู่ คุณลืมทำความสะอาดและวิ่งกลับไปที่ร้าน อาคารที่คุณซื้อคอมพิวเตอร์ถูกทิ้งร้างแล้ว นี่มันเพิ่งผ่านไปเพียงไม่กี่สัปดาห์ แต่ดูเหมือนไม่มีใครอาศัยอยู่ที่นั่นมานานหลายทศวรรษแล้ว คุณกลับมาบ้านและทำความสะอาดคอมพิวเตอร์ของคุณอย่างระมัดระวัง เสียงดังหายไป คอมพิวเตอร์ทำงานได้อย่างเสถียร ตอนนี้คุณกำลังสงสัยว่ามันเอาพลังงานมาจากไหน วันถัดไปคุณได้รับบิลค่าไฟ มันบอกว่าคุณมีหนี้ก้อนโต คุณจึงตระหนักได้ว่าคอมพิวเตอร์ใช้ไฟฟ้าของคุณ อย่างไรก็ตาม มันเชื่อมต่อกับเครือข่ายของคุณจากระยะไกล คุณใช้งานคอมพิวเตอร์ต่อไป มันทำงานได้โดยไม่หยุดพักเป็นเวลาหลายเดือน คุณได้โหลดโปรแกรมจำนวนมาก และบางโปรแกรมก็ทำงานตลอด 24 ชั่วโมงทุกวัน คุณยังชอบที่คอมพิวเตอร์ไม่ต้องปิด คุณสามารถนั่งลงและเริ่มใช้มันเมื่อใดก็ได้ โดยไม่ต้องรอให้แอปโหลด เมื่อคุณไม่อยู่บ้าน คุณสามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ผ่านการเข้าถึงระยะไกลได้ตลอดเวลา กระบวนการที่จำเป็นอย่างเช่น การสแกนไวรัส หรือการอัปเดตระบบปฏิบัติการ จะไม่เกิดขึ้นระหว่างที่ทำงาน แต่จะเกิดขึ้นตอนที่คุณอยู่ในโหมด Sleep แทน แต่ข้อเสียคือมันกินไฟมากเกินไป คุณต้องจ่ายค่าไฟเยอะทุกเดือน หากมีอะไรเกิดขึ้น และค่าไฟฟ้าสูงขึ้น คุณจะจ่ายไม่ไหว การทำงานอย่างต่อเนื่องทำให้ฮาร์ดแวร์เสื่อมสภาพ คุณพยายามทำความสะอาดคอมพิวเตอร์ของคุณ แต่ยังไม่เพียงพอ หลังจากผ่านไป 2-3 ปี คุณอาจรู้สึกว่ามันทำงานช้าลงอย่างมาก ในแอปที่ใช้ทรัพยากรมากบางแอป ยิ่งคอมพิวเตอร์ทำงานมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งปล่อยความร้อนออกมามากขึ้นเท่านั้น และยิ่งอุณหภูมิสูงขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งแย่ลงเท่านั้น เสียงที่ดังขึ้นทำให้คุณนอนหลับไม่ได้ 1 ปีผ่านไป คอมพิวเตอร์ยังคงทำงานอยู่ อากาศร้อนจนต้องเปิดหน้าต่างไว้ตลอดเวลา คอมพิวเตอร์ส่งเสียงหึง และเสียงนี้ทำให้คุณปวดหัว คุณไม่สามารถปิดเครื่องได้ และการทำความสะอาดภายใน ขณะทำงานก็ไม่มีประสิทธิภาพอีกต่อไป คุณอยากซื้อแล็ปท็อปแรงๆเครื่องใหม่ และกำจัดเครื่องเก่าเครื่องนี้ทิ้งไป ทุกวันกำลังการผลิตของคอมพิวเตอร์แย่ลงเรื่อยๆ คุณไม่ทำความสะอาดอีกต่อไป เพราะคุณขี้เกียจเกินไป คุณอาศัยอยู่ใกล้ทางหลวง และทุกครั้งที่คุณเปิดหน้าต่าง ฝุ่นละอองจำนวนมากจะลอยเข้ามาในห้อง และอุดตันในเครื่อง คอมพิวเตอร์ไม่ได้ส่งแค่เสียงฮัมเบาๆ แต่ส่งเสียงอย่างกับเครื่องเจาะ แน่นอน คุณไม่สามารถนอนหลับได้ในสภาพเช่นนี้ เครื่องคอมร้อนมาก จนคุณสามารถทอดไข่ได้3ฟองบนพื้นผิวของมัน คุณลบแอปจำนวนมาก เพื่อให้คอมพิวเตอร์ของคุณผ่อนคลายเล็กน้อย มันได้ผล มันใช้พลังงานน้อยลง และไม่ส่งเสียงดังมากแล้ว แต่ถึงกระนั้นคุณก็ยังอยากกำจัดมันอยู่ดี พรุ่งนี้คุณจะทิ้งคอมพิวเตอร์ลงในหลุมฝังกลบ ในตอนเช้า นายจ้างโทรหาคุณ และเชิญคุณไปสัมภาษณ์ที่เมืองอื่น ในไม่กี่ชั่วโมง คุณก็อยู่บนเครื่องบิน งานใหม่ของคุณน่าตื่นเต้น จนคุณลืมเรื่องคอมพิวเตอร์ไปเลย คุณเช่าอพาร์ตเมนต์ในเมืองใหม่ และขายห้องเก่าพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ และเครื่องคอมที่ส่งเสียงโอดครวญทิ้ง ปี 2356 นักวิทยาศาสตร์พบว่าส่วนต่างๆ ทั้งหมดของคอมพิวเตอร์นั้นบกพร่อง ตัวเครื่องถูกสนิมกิน ไมโครชิปเสียมาเป็นเวลานาน มันถูกปกคลุมด้วยฝุ่นและดินที่แข็งตัวเป็นชั้นหนา เฉพาะหน่วยประมวลผลเท่านั้นที่ยังคงทำงานอยู่ คอมพิวเตอร์ไม่ได้สร้างพลังงาน มันได้รับพลังงานจากระยะไกล จากโรงไฟฟ้าในเมืองที่ใกล้ที่สุด การวิเคราะห์เพิ่มเติมแสดงให้เห็นว่าในช่วงหลายศตวรรษที่ผ่านมา คอมพิวเตอร์ใช้ไฟฟ้ามูลค่านับล้านเหรียญ หลังจาก 2-3 ปีแรกของการทำงานอย่างต่อเนื่อง การ์ดจอและพัดลมระบายความร้อนทั้งหมดนั้นเสีย ในเวลานี้คอมพิวเตอร์เริ่มส่งเสียงครวญคราง ซึ่งทำให้ผู้คนที่ผ่านมาใกล้ๆ ตื่นตกใจทุกคืน มันอยู่ในหลุมฝังกลบเป็นเวลานาน ฝนและความชื้นทำให้เกิดการกัดกร่อนของโลหะ คอมพิวเตอร์จมลึกลงไปในพื้นดินเป็นเวลา 300 ปี สิ่งนี้ทำให้รายละเอียดและการทำงานเกือบทั้งหมดถูกปิด หน่วยประมวลผลทำงานต่อไป และทำให้เครื่องร้อนจนอุณหภูมิสูง รังสีที่รุนแรง ยับยั้งแมลงและแบคทีเรียที่ทำให้วัสดุเน่าเปื่อย ต้องขอบคุณความร้อนจัดนี้ พื้นดินรอบๆคอมพิวเตอร์เริ่มแข็งตัว และปกป้องคอมพิวเตอร์จากปัจจัยภายนอกใดๆก็ตาม นักวิทยาศาสตร์ทำการวิเคราะห์คาร์บอน และพบว่าคอมพิวเตอร์เริ่มทำงานมานานก่อนที่คุณจะซื้อในร้านค้าซะอีก หลายคนพยายามที่จะกำจัดมันออกไปทีละคน แต่มันก็ยังคงทำงานต่อไป ยังคงเป็นปริศนาว่าใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมา และเพื่อจุดประสงค์อะไรกันแน่